อ่ะ ตอนนี้เราอยู่กันสิบคนนะคะ สิบคน โอเค
สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ
อ่ะเราเริ่มกันเลยเนาะ ถ้ารอก็จะยืดยาวไปอีกนะคะ สิบสี่นาทีแล้ว อ่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ วรรณคดีนะคะเรื่องแรกของบทเรียนนะคะนั่นก็คือเรื่อง บทละครพูดนะคะเป็นบทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูก นะคะ เริ่มได้เลยเนาะ ไม่งั้นก็จะรอกันก็ เวลาก็จะล่วงเลย อ่ะ เรามาดูนะคะ บทนำเรื่องนะคะบทนำเรื่องเขาก็จะเกริ่นก่อนว่าเรื่องนี้นะ ความเป็นมายังไงนะคะใครเป็นผู้แต่ง นะคะ โอ้ย ดูนะคะ ไอ้บทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกเนี่ยเป็นพระราชนิพนธ์นะคะในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นะคะรัชกาลที่เท่าไหร่คะ
รัชกาลที่หกมั้ง
อ่ารัชกาลที่หกนะคะแต่พระองค์เนี่ย นะคะแต่พระองค์เนี่ยก็จะใช้พระนามแฝงนะคะพระนามแฝงว่าพระขันเพชร นะพระขันเพชรเห็นไหมเป็นเรื่องที่พระองค์ทรงคิดโครงเรื่องเอง นะคะแล้วก็เป็นละครพูดภาษาไทยเรื่องแรกที่ทรงพระราชนิพนธ์โดยไม่ใช่เป็นการแปลก็คือพระองค์เนี่ยมี ความสามารถในเรื่องของการแต่งคำประพันธ์อยู่ละ นะคะแล้วก็มีความสามารถในเรื่องของภาษาต่างประเทศ นะคะเขาบอกว่า พระองค์เนี่ยจะชอบนำวรรณกรรมหรือว่าวรรณคดีของต่างประเทศเนี่ยมามาแปลเป็น มาแปลเป็นภาษาไทย นะคะแต่ว่าบทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกเนี่ยพระองค์แต่งขึ้นมาเอง นะแต่งขึ้นมาเองโดยไม่ได้แปลมาจากภาษาอะไรเลย นะคะแล้วพระองค์เนี่ยก็ด้วยเนื่องจากว่าด้วยความมีพระปรีชาสามารถในเรื่องของการแต่งคำประพันธ์เนี่ยทำให้พระองค์เนี่ยมีเขาเรียกว่า มีผลงานเยอะ นะคะมีผลงานเยอะแต่เวลาจะแต่งเนี่ยก็ไม่ใช่ว่า ไปลงท้ายลงนามว่าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะใช้นามแฝงเขาเรียกนามแฝงหรือว่านามปากกา นะคะนามแฝงหรือนามปากกาในเรื่องนี้พระองค์ใช้ว่าพระขันเพชร นะคะในเรื่องนี้พระองค์ใช้ว่าพระขันเพชร เขาบอกว่า บทละครพูดเรื่องนี้ได้รับการแปลเป็นภาษาต่างประเทศถึงสิบสามภาษา นะคะได้แก่ภาษา ญี่ปุ่นจีนนอร์เวย์สเปนรัสเซียอังกฤษอินโดนีเซียอาหรับ นะฮินดีสิงหลมาเล ฝรั่งเศสเกาหลีนะเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติในงานฉลองวันพระบรมราชพระบรมราชสมภพนะครบหนึ่งร้อยปีของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นะคะอ่าได้รับการแปลด้วยนะไปแปลเป็นภาษาต่างประเทศอีกแล้วค่ะ นะคะ ต่อมาที่มาของเรื่องค่ะ เขาบอกว่าบทละครพูดเนี่ยนะบทละครพูดเนี่ยมีที่มาจากประเทศทางตะวันตกนะคะแล้วก็เริ่มมีการแพร่หลายในประเทศไทยในรัชกาล พระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นะแต่ได้รับความนิยมสูงสุดในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะก็คือบทละครพูดเนี่ยเริ่มเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่รัชกาลที่
รัชกาลที่ห้าครับ
รัชกาลที่ห้านะแต่เริ่มได้รับความนิยมอาจในในรัชกาลที่ห้าอาจจะยังไม่ปังอ่ะนะแต่มาปังในรัชกาลที่หก นะคะอ่ะเขาบอกว่าพระองค์เนี่ยทรงพระราชนิพนธ์บทละครพูดเป็นจำนวนมาก นะทั้งที่ทรงแปลหรือแปลงมาจากภาษาต่างประเทศแล้วก็ทรงคิดผูกเรื่องขึ้นเอง นะผูกโครงเรื่องขึ้นเองก็คือแต่งขึ้นเองด้วยตัวของพระองค์เองโดยที่ไม่ได้ไปเอาของต้นฉบับของคนอื่นมานะคะบางครั้งทรงอำนวยการซ้อมแล้วก็ทรงร่วมแสดงด้วย นะพระองค์เนี่ยก็คือนอกจากมีความสามารถในเรื่องของการแต่งคำประพันธ์แล้วเนี่ยพระองค์ก็ชอบในเรื่องของการแสดงด้วย นะคะ บางเรื่องเรื่องบางเรื่องเนี่ยพระองค์ก็เข้าไปเป็นนักแสดงในนั้นด้วยนะร่วมร่วมเข้าแสดงด้วยนะคะ ในจำนวนบทละครพูดที่เป็นเรื่องพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงคิดโครงเรื่องเองนะเป็นบทละครพูดภาษาไทยเรื่องแรกก็คือนี่แหละเรื่องนี้เลยนะคะบทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกนี่เลย นะคะเขาบอกว่าเรื่องเห็นแก่ลูกเนี่ยเป็นบทละครพูดร้อยแก้ว นะมีความยาวหนึ่งองค์หนึ่งองค์คืออะไรหนึ่งองค์ อ่าองค์กอไก่กะลันคืออะไรไม่ใช่องค์พระองค์เจ้านะคะ หนึ่งองค์หนึ่งองค์หมายถึงอะไรหนึ่งองค์
หนึ่งบทเหรอครับ
หนึ่งบทเหรอหนึ่งองค์คืออะไรลูก
อืม
ใช่คำศัพท์มีไหมคะ มีเพียงหนึ่งองค์ องค์ในที่นี้นะคะก็คือ ฉากนั่นแหละ นะคะจำนวนฉากที่ใช้เขาบอกว่ามีหนึ่งองค์ก็คือมีแค่ฉากเดียวเลยนะคะวันเดียวจบเรื่องเลยนะคะ เออ มีหนึ่งองค์ก็คือหนึ่งฉากมีวันเดียวจบเลยนะคะเกิดเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น วันเดียวนะจบเลย นะคะเขาบอกว่าเนื้อเรื่องมีขนาดสั้นนะขนาดสั้นเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยใช้ การแต่งหลายเป็นเล่มๆนะหลายเรื่องนี้มีไม่กี่หน้าเอง นะคะปมเรื่องไม่ซับซ้อนปมเรื่องไม่ซับซ้อนก็คือมีความตรงไปตรงมาพอเราอ่านแล้วเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าเอเกิดเหตุเป็นแบบนี้เพราะว่ามันเกิดอันนี้ขึ้นอะไรเงี้ยเกิดเหตุนี้ แบบนี้อะไรเงี้ยนะคะมันไม่ไม่ไม่มีความซับซ้อนไม่ต้องไปคิดแบบซับซ้อนซ่อนเงื่อนไม่มีปมปริศนาอะไรใดๆทั้งสิ้น นะคะแล้วก็บทละครพูด เป็นการสนทนาโต้ตอบของตัวละครที่เหมือนในชีวิตจริงนะนึกออกไหมลูกเหมือนบทละครเลยอะค่ะเวลาเขาซ้อมบทละครก็เหมือนเราดูหนังเนี่ยที่เขาสนทนาโต้ตอบกันนะคะลักษณะของบทละครพูดก็เป็นอย่างนั้นแหละนะคะเพื่อที่จะเอาไว้ในการเอาไว้ใช้ในการแสดงเช่นเดียวกัน นะคะ ต่อมา พระราชประวัติผู้ทรงพระราชนิพนธ์นะคะเรารู้จักพระ รัชกาลที่หกคร่าวๆนะคะพระบาทสมเด็จ รัชกาลที่หกเนี่ยนะมีพระนามเต็มว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธนะพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นะคะเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่หกแห่งพระบรมราช แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์นะคะก็เป็นกษัตริย์ในราชวงศ์จักรีนี่แหละ นะคะ ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมนะคะพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบสามเกิดยัง
ยังไม่เกิดครับ
<laughs> เกิดยังไม่รู้ไปเป็นอะไรอยู่ตรงไหนใช่ไหม เออยังไม่รู้เลยว่าไปเป็นอะไรอยู่ตรงไหน นะคะ อ่ะเป็นพระราชโอรสนะพระองค์ที่ยี่สิบสี่ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นะคะก็คือเป็นลูกของพระอ่าเป็นลูกของรัชกาลที่ เป็นลูกชายของ
รัชกาลที่ห้าครับ
นะคะเป็นเป็นลูกชายของรัชกาลที่ห้านะเป็นพระโอรสองค์ที่ยี่สิบสี่ นะคะองค์ที่ยี่สิบสี่ แล้วก็ขึ้นครองราชสมบัติเมื่อวันเสาร์ที่ยี่สิบสามตุลาคมสองพันสี่ร้อยห้าสิบสามนะคะแล้วก็ทรงเสด็จสวรรคตเมื่อ ยี่สิบหกพฤศจิกายนนะคะสองพัน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปดนะคะรวมพระชนมพรรษาได้ สี่สิบห้าปี นะคะอายุอายุ อายุไม่ค่อยยืนเนาะอายุน้อยอยู่นะอายุไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่สี่สิบห้านะคะสิ้นพระชนม์ตอนสี่สิบห้านะคะ แล้วก็เสด็จดำรงราชสมบัติก็คือครองราชย์ได้ กี่ปีคะ
สิบห้าปีครับ
ครองราชย์ได้สิบห้าปี นะคะ ต่อมานะคะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะมีพระอัจฉริยภาพนะคะในเรื่องของทรงพระบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในหลายๆสาขาเลยทั้งด้านของการเมืองการปกครองนะคะการทหารการศึกษาการสาธารณสุขการต่างประเทศแล้วก็ที่สำคัญก็คือด้านวรรณกรรมแล้วก็อักษรศาสตร์นะคะวรรณกรรมและอักษรศาสตร์ก็คือนี่แหละเรื่องของการแต่งการแสดงนี่แหละ นะคะ อ่าหนูจำคุ้นๆไหมลูกวชิราวุธนี่มันหนูคุ้นอยู่ที่ไหน
อืม
คุ้นอยู่ที่ไหนวชิราวุธ เวลาเข้าค่ายลูกเสือ
อ๋อครับ
เออใช่ไหม อ่าเวลาเข้าค่ายลูกเสือใช่นะคะจะมีเพลงเพลงที่เกี่ยวกับพระองค์อยู่อะ
ครับ
วชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าประชาก่อเกิดลูกเสือมาหนาเหลื่อมไซเนี่ยนะคะ อ่ะต่อมานะคะก็ได้รับการถวายพระราชสามัญญานะคะเมื่อเสด็จสวรรคตแล้วว่าสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เออนะคะแล้วก็อะไรอีก ในพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะยูเนสโกก็ได้ยกย่องพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลกนะคะในฐานะที่เป็นผู้มีผลงานดีเด่นในเรื่องของวัฒนธรรมแล้วก็ทรงเป็นนักปราชญ์นักกวี นะคะอันนี้ยูเนสโกเขาเขายกย่องเลยนะคะยกย่องเลย เข้ามาแล้วอย่าลืมเช็คชื่อลูกนะ อ่าดูเนื้อเรื่องย่อนะคะเนื้อเรื่องย่อไปดูทีทีละ ทีละตอนนะคะดูไปทีละตอน เนื้อเรื่องเนี่ยมีอยู่ว่า พญาภักดีแล้วก็นายล้ำเนี่ยเคยเป็นเพื่อนกัน นะคะแล้วก็รักผู้หญิงคนเดียวกันที่ชื่อแม่นวล นะคะแล้วก็แม่นวลเนี่ยก็เป็นแม่หรือว่าเป็นมารดาของแม่ละออ นะอ่านว่าละออนะลอออเนี่ยนะคะลอลิงออ่างสองตัวเนี่ยนะคะแม่นวลเนี่ย ได้ฝากฝังลูกสาวไว้กับพญาภักดีก่อนที่ตัวเองเนี่ยจะสิ้นใจ นะคะก็คือแม่นวลเนี่ยก็ได้สิ้นชีวิตไปตั้งแต่แม่ละออยังเด็กๆนะคะพญาภักดีก็เลี้ยงแม่ละออแล้วก็รักแม่ละออเหมือนลูกแท้ๆเลยนะคะอบรมบ่มนิสัยเลี้ยงดูนะคะให้ ให้แม่ละออเนี่ยเป็นคนดีแล้วก็มีความรักต่อบิดาของตัวเอง นะคะ เอาต่อมานะต่อมา นายล้ำนะผู้ที่เป็นบิดาของแม่ละออเนี่ย นะคะเขาเห็นไหมพญาภักดีกับนายล้ำเนี่ยเป็นเพื่อนกันแต่ว่าหลงรักผู้หญิงคนเดียวกันแต่แม่ออเลือกแม่นวลเนี่ย เลือกที่จะไป เลือกที่จะ เลือกนายล้ำเนี่ยเป็นคู่ชีวิตนะแล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนก็คือแม่ละออ นะคะเขาบอกว่านายล้ำเนี่ยเป็นคนดื่มเหล้าจัดแล้วก็เคยจำคุกด้วยนะคะเคยติดคุกมานะคะเป็นเวลาสิบปีเลยนะคะพอครบสิบปีแล้วปุ๊บเนี่ยนายล้ำก็กลับมานะคะกลับมาพอต้องการแสดงตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นพ่อของแม่ละออ นะคะพอได้ข่าวมาว่าแม่ละออกำลังจะแต่งงานกับพระ กับบุตรพญารณชิตนะคะซึ่งเป็นคนที่มีฐานะดีคนนึงนะคะสิ่งที่ในล้ำกับความคิดของนายล้ำที่นายล้ำกลับมาเนี่ยหวังหวังที่จะมาขอพึ่งใบบุญลูกสาวนั่นแหละ นะคะอยากจะมาอยู่กับลูกสาวเพราะว่าตัวเองไม่มีที่ไปแล้วอ่ะลูกสาวจะได้แต่งงานกับคนรวยๆแล้วอ่ะตัวเองก็หวังมาเพื่อที่จะแบบเออจะได้สบาย นะคะ แต่ พญาภักดีนะคะก็เกรงว่าบุตรสาวจะต้องอับอายขายหน้านะเออกลัวว่าลูกสาวของตัวเองเนี่ยหรือว่า แม่ละออนเนี่ยจะอับอายขายหน้านะก็เสนอเงินให้ในล้ำจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะให้ในล้ำเนี่ยกลับไป นะกลับไปเถอะอย่ามาแสดงตัวว่าตัวเองเป็นพ่อเลย นะ ในล้ำเนี่ยก็ แสดงความเห็นแก่ตัวด้วยนะคะจะขอพบแม่ละออให้ได้คือจะให้จะเจอให้ได้อะนะคะยังไงก็ต้องเจอนะคะแม่ละออนะคะ จากกลับมาจากข้างนอกนะเออกลับมาจากข้างนอกก็บังเอิญมาพบกับนายล้ำนะคะมาพบกับนายล้ำก็สนทนากันนะคะสนทนากันแล้วก็พูดไปถึงเรื่องของพ่อตัวเอง นะคะแล้วแม่ละออเนี่ยก็พูดถึงพ่อตัวเองใน ด้านดีๆทั้งเลยเพราะว่าถึงแม้ว่าพญาภักดีเนี่ย จะเป็นคู่ปรับกันในล้ำมาก่อนใช่ไหมเพราะเพราะว่าอ่าเป็นเพื่อนกันแต่ว่ารักผู้หญิงคนเดียวกันก็อาจจะมีการอาจก็เกิดเกิดตะขิดตะขวงใจอยู่เนาะนี่คะแต่ก็ไม่เคยที่จะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรพูดให้ร้ายในล้ำเลย นะคะไม่เคยพูดให้ร้ายในล้ำเลยแต่พูด นะคะพูดแล้วก็ปลูกฝัง นะกับแม่ละออว่าในล้ำเนี่ยเป็นคนดีนะอะไรอย่างเงี้ยพ่อของแม่ละออเนี่ยเป็นคนดีเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะคะทั้งที่ความเป็นจริงมัน มันก็น่าจะตรงกันข้าม นะถ้าไม่ดีจริงก็ถ้าถ้าถ้าดีจริงก็คงไม่ติดคุกถูกไหม อ่านะคะเสร็จแล้วเนี่ยแม่ละออเนี่ยก็พูดถึงบิดาตัวเองหรือว่าพ่อตัวเองด้วยความภาคภูมิใจ นะเออพ่อเป็นคนดีแบบนั้นแบบนี้จริงๆไม่เคยเห็นพ่อหรอกนะไม่เคยเห็นหน้าพ่อหรอกแต่ว่ามีรูปพ่ออยู่ใบหนึ่งอะไรเงี้ยพ่อดูเป็นคนเป็นคนดีเป็นคนสุขุมเป็นคนอ่าแต่งกายก็ดูดีอะไรอย่างเงี้ย นะคะ พูดไปพูดมา นายลำก็เกิดความละอายใจ นะคะนายลำก็เกิดความละอายใจแล้วก็เห็นแก่ลูกนะจากที่เห็นแก่ตัวกลายเป็นเห็นแก่ลูก นะจากที่เห็นแก่ตัวก็กลายเป็นเห็นแก่ลูกก็เลยยอมที่จะไม่เปิดเผยความจริงนะว่าตัวเองเนี่ยเป็นพ่อ ว่าตัวเองเนี่ยเป็นพ่อ นะคะแล้วก็ ยอมที่จะจากไปแต่โดยดีเพื่อที่จะให้แม่ละออเนี่ยมีชีวิตที่มีความสุข นะคะมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขต่อไป นะคะเออ ก็คือ เราจะเห็นได้ว่า จากเรื่องเนี่ยนะในล้ำเนี่ยตอนแรกเห็นแก่ตัวก่อน นะเห็นแก่ตัวก่อนนะจะมาหวังสบายนะคะลูกก็ไม่ได้เลี้ยงมาแต่พอเห็นว่าลูกจะไปแต่งงานกับคนดีๆก็ต้องการที่จะแบบเออตัวเองก็ก็จะได้มีชีวิตดีด้วยแหละนะ อย่างน้อยๆว่าเราเป็นลูกรู้ว่าเราเป็นพ่อยังไงก็ต้องเลี้ยงดูอย่างเงี้ย นะคะ แต่พอทำไปทำมาก็เกิดความละอายใจขึ้นมาเพราะว่าลูกเนี่ยโอ้ พูดจาถึงพ่อดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่เคยทำอะไรให้ลูกเลย นะคะ เข้าใจคำว่าเห็นแก่ลูกหรือยังลูก เข้าใจคำว่าเห็นแก่ลูกหรือยังคะ
เข้าใจแล้วครับ
นะใช่ไหมก็คือเห็นแก่ลูกในที่นี้ก็คือยอมเสียสละ ความสุขของตัวเอง นะเพราะว่า ทำไมหนูรู้ไหมว่าทำไมพญาภักดีถึงกลัว กลัวว่า กลัวที่เออกลัวการกลับมาของนายล้ำอะ กลัวการกลับมาของนายล้ำกลัวว่าถ้าแม่ละออ เออกลัวว่าถ้าสมมติว่าในล้ำกลับมาแสดงตัวเป็นพ่อของแม่ละออ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
จะขายหน้า
ขายหน้านะเพราะว่าตอนเนี้ยนะในในที่รู้ๆกันเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วนะว่าแม่ละออเนี่ยเขาเป็นบุตร ในอ่ะเขาอยู่ในนามของบุตรของ พญาภักดี นะคะพญาภักดีแต่ ถ้าในลำกลับมาเนาะแล้วในลำก็มีคดีมาอย่างเงี้ยนะคะเพิ่งจะแบบเพิ่งจะหลุดจากคุกมานะแล้วก็ดื่มเหล้าจัดนะ แล้วคนที่แม่ละออจะแต่งงานด้วยก็คือพญารณชิตอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เป็นถึงพญาเขาก็ต้องมีฐานะแล้วก็มีหน้ามีตาพอสมควรถ้าสมมติว่า เขามาแบบแสดงตัวเงี้ยมันก็จะแบบ ไม่ดี นะคะก็จะแบบไม่ดีเนาะอ่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะพักกันไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาเข้าเนื้อเรื่องนะคะเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาเข้าเนื้อเรื่องนะคะ วันนี้เราจะพักไว้แค่นี้มากันสิบเจ็ดคนเองอ่ะเพื่อนหายไปในหมดลูก เดี๋ยวจะเทศนาเป็นภาษาบาลีเลยนะ อ่ะ ขั้นแรกขอให้กันบ้านหนึ่งหนึ่งหนึ่งหน้า นะคะขั้นแรกขอให้กันบ้านหนึ่งหน้านะคะหน้าเจ็ดสิบเอ็ด นะคะหน้าเจ็ดสิบเอ็ดนะพวกเรามีไลน์กลุ่มอยู่แล้วนะคะพวกเรามีไลน์กลุ่มอยู่แล้วพอเราทำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย พอเราทำเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาไม่ใช่พรุ่งนี้เราเจอกันอีกทีวันไหนลูกพรุ่งนี้ปะ
อ่า พรุ่งนี้ครับคาบสาม
โอเควันนี้ไปทำหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะไปทำแบบฝึกหัดหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเฉลยกัน นะคะเดี๋ยวพอเราเฉลยใช้ปากกาแดงนะใช้ปากกาแดงเฉลยนะคะใช้ปากกาแดงเฉลยเวลาผิดถูกอะไรก็ให้ใช้ปากกาแดงแก้ไข นะคะใช้ปากกาแดงแก้ไขเดี๋ยวพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปสร้างอัลบั้มไว้ในกลุ่มไลน์ไปสร้างอัลบั้มไว้ในกลุ่มไลน์เป็นชื่อเลขที่ชั้นของตัวเองแล้วก็ไปอัพไว้ใน ไลน์ นะคะไปอัพไว้ในนั้นนะคะไปอัพงานตัวเองไว้ในนั้นแล้วบิ๊กจะไปตามตรวจ นะคะถ้าใครไม่มีอัลบั้มเป็นของตัวเองไม่มีคะแนนก็ไม่รู้ด้วยนะ นะคะอ่ะโอเควันนี้เราพักกันไว้แค่นี้ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะที่เข้ามาเรียนกันในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
มีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ